สวัสดีครับสตังค์ช่วยงาน Ep.2 นะครับ วันนี้ผมจะมาทอนเงินที่ร้านนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
ต่อไปจะเข้าสู่การรีวิวทีละตัวแล้วนะครับ โดยเราจะรีวิวจากเครื่องยนต์ดีเซลก่อนในวันนี้นะครับ มาดูสินค้าของเรากันเลยนะครับ แต่ละตัวมีคุณภาพสูงทั้งนั้น เป็นสินค้าที่ได้รับคัดเลือกมานะครับ เป็นสินค้าที่ใช้งานได้ดีแน่นอนรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับไปด้วยรักของพ่อค้า ด้วยความใส่ใจของพ่อค้าเลยนะคะ ทุกท่านเห็นไหมครับแต่ละตัวสวยสวยใสใส โหใสจังกับกระจกเลยนะครับเนี่ย เริ่มจากตัวแรกพี่ใหญ่ของเรานะครับ เอส ที หนึ่งแปดศูนย์ plus ทางเจ้าของใช้งานแค่สองครั้งเองนะครับ สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ราคานี้สภาพนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ พูดอีกทีนะครับ ราคานี้สภาพนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ โอ้โห ดูครับใสปิ้งไม่แค่มีรอยขีดข่วนเลยครับ
วันนี้จะรีวิวสินค้าแค่นี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสตังค์ช่วยทำงานจะช่วยทำอะไรต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป To be continue นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมอย่างยิ่งนะครับ